สามีใจสลายเมียป่วยหนักระยะสุดท้ายมีชีวิตอยู่ได้มากที่สุด 9 เดือน มาขอมีเซ็กกับแฟนเก่าด้วยเหตุผลที่ว่าเขานั้นเร่าร้อนกว่า สามีรายหนึ่งเข้าไปเล่าเรื่องราวความรักของตนในเว็บไซต์ Reddit เว็บบอร์ดชื่อดัง ในหัวข้อคำแนะนำด้านความสัมพันธ์ หลังจากที่ภรรยาที่ป่วยหนักในระยะสุดท้ายกำลังจะตาย และขอมีเซ็กกับแฟนเก่าของเธอ โดยชายคนดังกล่าวได้อธิบายว่า ผมจำชีวิตที่ปราศจากเธอไม่ได้ และผมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเมื่อเธอจากไปผมพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำให้วันสุดท้ายของชีวิตของเธอเป็นไปด้วยดี และมอบทุกสิ่งที่เธอปรารถนา แพทย์บอกว่าเธอมีแนวโน้มที่จะต้องใช้รถเข็นในอีก 4-5 เดือนข้างหน้า จากนั้นเดือนที่ 8 เธอก็จะกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง และนี่ก็คือการวินิจฉัยหากอาการป่วยของเธอนั้นแย่ลงกว่าเดิม ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้เธอนั่งลงและบอกกับผมว่าสิ่งสุดท้ายที่เธอต้องการจะทำคือการมีเพศสัมพันธ์กับแฟนเก่า แน่นอนว่าผมตกใจมาก เมื่อถามว่าทำไมเธอถึงต้องการมีอะไรกันกับไอ้บ้านั่นและคำตอบที่ได้ก็คือ เธอคิดว่าคนที่น่าจะพึงพอใจที่สุดในการมีเซ็กส์ด้วยนั่นก็คือแฟนเก่า มันทำให้เกิดคำถามว่าผมควรจะปฏิเสธความปรารถนาของเธอที่กำลังจะตาย ผมรู้ว่าจะพูดอะไร แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะถูกต้องหรือไม่ ผมเจ็บปวดมากที่สุดกับเหตุผลที่ว่ามีเซ็กส์กับแฟนเก่า มันดีมากกว่าผม จนทำให้เธอนั้นต้องขออีกสักครั้งก่อนที่เธอจะเสียชีวิตลง ผมเกลียดทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ ผมไม่แน่ใจจริงๆว่าจะต้องทำอย่างไร ทั้งนี้โพสต์ดังกล่าวก็กลายเป็นกระแสไวรัล ความคิดเห็นถูกแยกกันออกเป็น2ฝ่าย อาทิเช่น อาจเป็นผลมาจากการป่วย ทำให้การใช้เหตุผลของเธอนั้นลดลง หรือบางรายก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องราวดังกล่าวนั้นจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่